สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะตอนนี้ช่าง
ผมจะ ไม่เดี๋ยวผมถอดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอาผมก็เพื่อผมก็มา
มาแก้ไขประตูกระจกให้แล้วนะคะ
ครับ
ที่แรกไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะตอนที่ทำกระจก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ให้
นะคะแต่พอทำประตูเสร็จนะคะเอฟซีแกอยากปูกระเบื้องนะคะ
ครับ วันนี้ถอดไปไปตัดที่บ้าน ถอด
เราก็เลยต้องมาแก้ไขประตูอีกทีหนึ่งดีค่ะไม่เป็นไรค่ะนะ
ครับถอดไปตัดที่บ้านเลย โอเค
ทำให้ เอฟ ซี ได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> เพื่อวัดแห่งนี้จะได้สวยงามนะคะ
ฮะ ไม่เราก็วัดไอ้นี่ไปเลยแล้วก็วางแล้วก็ยึดอย่างเดียว
เพื่อวัดเพื่อศาลาแห่งนี้จะได้สวยงามนะคะนี่ค่ะ
เวลา
เดี๋ยวเขาก็ตัดขึ้นอีกนิดนึงก็เปิดได้เหมือนเดิมนะคะ
เออถอดตะบ้านถอดถอดตรงนี้ออกมาตัวนี้ก็เนี่ย
ของอะไรมีการแก้ไขได้ทั้งหมด
โทษไปเลย
เออเวลา
เอาตัวสบายมาเก็บ
ได้ครับได้ครับ
เจ็บแย่เลย
นะคะกำลังคุยกันอยู่เนาะว่าจะเอา
ให้เอาเสียบไว้เนี่ย
แบบไหนดีนะคะสำหรับกระจกบานนี้ เห็นว่าพี่เป้ไปกกอกไปขายลอตเตอรี่ที่กกอก แหมอุตส่าห์เอาไม้แย่ๆมาให้พี่เป้ <laughs> เราจะได้เจอกันไหมเนี่ย
ปูกระเบื้องแล้วอยู่สบายเนาะ
ราวราวบันไดสองข้างแล้วก็รูปรูปดอกบัวสองอันตรงๆแล้วก็เอาราวแบบพันแปด
ครับ ครับ ครับ
รูปพันแปดที่มันเป็น
ถอดออกแล้วค่ะหนึ่งบานเร็วมาก
เอาไขควงครับ
บางใบไอ้
ล็อกให้มัน
เราไม่ให้เปิดออกนอก
เฮ้ยเดี๋ยวถอดตัวนั้นสิถอดตัวนี้
มืดจัง
เดี๋ยวค่อยๆครับ
คน
โอเคครับ
มีแฟนในเป๋ไหมนะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ฝากมาแย่ๆแล้วฮะ
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงกัด
อ่ะ ไม้แย่ๆนะคะให้พี่เป้แล้วค่ะไม่มีโอกาสได้ให้สักที <laughs> ไม่ได้เจอกันสักที ใหญ่สวยงาม
เปิดเข้าไม่ได้
เอาพี่ฝากไว้ให้พี่เป้หน่อย
โอ้ขอบพระคุณครับ
วัตถุมงคล
ไม่ได้เจอแกสักที
เออเนี่ยเหรอพญาไม้ใหญ่แย้
ใช่นี่แหละ
ใช่
นี่พญาไม้ใหญ่แย้
อันเส้นๆก็เครือเขาหลงอ่า
บ้านเทพบุตร
เส้นก็
ที่ฤาษีเนรดังๆนะ
ก็เขาหลง นะ
ใช่ใช่
ฤาษีเนรเขาดังนี่นะ
ใช่ครับ นั่นก็เป็นเครือเขาหลงกับสีทองทองอ่ะ
อัคราไง
อาจารย์ลงอักขระปลุกเสกเรียบร้อย
โอมศิวลีมหาเถโร
อืม
เออ
นี่
หัวใจหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ลืมแล้ว
อืม
หัวใจพระศิวลี
เหมือนกับที่หน้ากับทะเลเตียนะ
เรื่องอะไร
อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เรื่องกันมาสองอย่างเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารื้อธรณีฮะเอามาวางบนนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะบุกกระเบื้องตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็รื้อธรณีมาวางบนนี้แล้วก็เอามา
โอ้ยลมแรงมาก
วัดขนาด
ตอนนี้ก็ก็ก็ถอดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าจะเอาไปทำที่ร้านเนาะแล้วค่อยเอามาใส่ จะได้ง่าย เขาจะปูกระเบื้องขึ้นมาใช่ไหมใช่ปะ ช่างช่างช่างเป็นเลือกตั้งช่างยังไม่มา <laughs> ช่างปูกระเบื้อง นี่ค่ะ ถอดประตูออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสองบานนะคะ จะขึ้นรถ เดี๋ยวเสร็จก็เอามาส่ง ที่วัดเหมือนเดิม สวยงาม สวยงาม <laughs> แมว แมวมอง แมวมองจริงๆเลย แมวหันหลังมองเลย หลังจากที่ช่างแกะประตูเสร็จแล้วก็วัด ทำราวสแตนเลสเนาะ
ราวสแตนเลสมาแล้ว
โอ้
เจ็ดเมตรอ่ะมาปล่อย เจ็ดเมตรห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบห้า
เจ็ดเมตรห้าสิบคูณเท่าไหร่
หกเมตรห้าสิบ
อืม
สี่เมตร
เขาแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะ
สี่ ยี่สิบแปด
โอ้ยหนาว
ยี่สิบแปดเมตร
ลม
เนาะเอาเดี๋ยวเอาวัสดุเลยทำแบบเป๊ะๆเลย เจ็ดเมตรห้าสิบเหมือนกันแล้วล่ะ
แสดงว่าเท่ากัน
ห้าเมตร
เจ็ดเมตรห้าสิบกับหกเมตรห้าสิบ เจ็ดเมตรห้าสิบคูณหกเมตรห้าสิบ
ตัวนี้ก็เมตรสี่สิบ เดิม
ดูทั้งหมดเท่าไหร่
ไอตัวนี้พี่อ๋อตัวนี้มีชานพักไหมครับ
ทางพักคือ
ก็คือว่าเราลงมามีขั้นนี้ปุ๊บแล้วมีกระเบื้องเนี้ยตรงนี้เริ่มแล้วมีราวนี้ หรือจะเอาหรือจะเอามาสุดตรงนี้
สุดตรงนี้ก็ได้พี่
เอาสุดตรงนี้เนาะ
ครับ
อืม
เพราะเราก็จะเป็นราวนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้อง อืม
ปูไหม
ตัวนี้ปูครับ
ถ้าปูแล้วอัสเตเลตจะจะตั้งเสาใหญ่ตรงไหน
เอาตรงนี้เลยก็ได้
เอาตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
โอเค
โอเค
ถ้าตรงนี้ก็ เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่สามนะตัวนี้ก็ สองเมตร สามสิบ
ตัวนี้ก็จะเป็นรูปดอกบัว
ครับเอาดอกบัวกี่ดวงครับพี่อ๋อ
สอง
หนึ่งบันไดมีไหม
อ๋อบันไดไม่ต้องเอาแค่เอาแค่ดอก
เอาครับด้านหน้าสองดวง
อ่าด้านข้างสองดวงครับ
ได้ครับ
โอเค สักกี่เมตร
ครับเดี๋ยววัดให้เดี๋ยวผมรวมให้ครับ
ครับผม
ได้เลยขอโทรศัพท์ให้พ่อเลยลูก
รอรวมรอรวม
ห้าจุดสามเมตรครับ
ยี่สิบเก้าจุดสาม
ยี่สิบเก้าจุดสามเมตร รวมเร็ว
อ่ารวมเป็นยี่สิบเก้า
ครับ
จุดสามเมตรแล้วก็ดอกบัวอีกสองดวงเป็นเงินเท่าไหร่
ดอกบัวสองดวง
เมตรละพันแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้มันคิดพี่ไว้ยังไงนะผมจำไม่ได้ละ
ไอ้เรา สองพันหรือสองพันห้า
ไม่รู้ฉันไงจะดูเนี่ยฉันก็ไม่รู้ดอกดูไม่เป็นดอก
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโทรถามก่อนก็ได้
ครับ
อืม
ไหน
อืม
นี่ไงนี่ราคามีมาละ
ให้ดูเราไม่ต้องใจ
สองพันห้า
ครับ
ดอกบัวลงละสองพันห้าครับ
เอาโทรถามมาก่อนกันเลย
อ่ะโทรถามเลย
เงินทั้งหมดห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
ได้เนาะ
ก็ตั้งงบไปเท่าไหร่
สามหมื่นแปดสี่หมื่นไม่เกินสี่หมื่น
เอาทำไปเถอะ
ห้าหมื่นเจ็ด
ไอ้แมวเอ้ยวุ่นกับเขาจังแน่
อืมโอ้โห
กินปลาเลยนะ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
โอเค
เพื่อความสวยงามของวัด
โอเคครับ โอเคตามนั้น
ครับไอ้ข้างหน้านี่ที่ออกเป็นดอกบัวเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นดอกเอาไปใส่ได้หลายดอก
อืม
ใส่ได้หลายแบบเพราะดอกไอ้ดอกข้างหน้ามันจะใส่ดอกเป็นแปดทิศใช่ไหมพอแปดทิศเนี่ยทีเนี้ยไอ้ไอ้ตัวไส้ดอกข้างในเราทำเป็นสีทองมีดอกบัวดอกบัวเล็กก็มีดอกบัว
ครับ
อืม
บานก็มีดอกบัวตูมก็มี
อ่ะมีแบบให้ดูไหม
เอาตะ
เอาแบบไอ้ผมเลือกให้ไหมล่ะเออแล้วผมเลือก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวครับโอเค
เออ
สวยๆให้
โอเคครับตามนั้น
เออ
ว่าบางทีอย่างนี้เราเปลี่ยนสอนแหลมดีกว่าสอนแหลมไม่
ครับ เออ
ห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ
อันตราย
ครับ
โอเค
ตอนแหลมันไม่สวยแต่ผมว่าจะเออเพราะมันข้างหน้ามันโชว์
ดัดแปลงหน่อยให้เป็นสีทองหน่อยเนาะ
ใส่เป็นสีทองสีสวย
โอเคครับแนนโอเคเลยครับ
อืม
อ่าตามนั้นครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะรีบ
ให้ตอนแรกไม่ไม่
ปูกระเบื้องให้มัน
ตอนนี้ก็
ครับ
ประตูมาติดคืน
คือต้องปูกระเบื้องเสร็จก่อนถึงจะมาติดได้
ใช่ครับ
ปูกระเบื้องเดี๋ยวจะโทรหาปกติให้กระเบื้องน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้แหละ
อ๋อ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะขอบคุณที่ติดตาม
แต่ปูมันมาติดมันก็
ไม่ได้เนาะต้องให้
รับชมนะคะ